สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม ก่อนนอนนะครับ จะพามาดูของราคา bitcoin นะครับ ว่าแนวรับอยู่โซนไหนกันบ้างนะครับผม ก็แนวรับอยู่โซนนี้นะครับ รับมานะครับ ไม่หลุดนะครับผม แนวรับจะเป็นอยู่บริเวณโซนตรงนี้นะครับ สามารถคิดว่า rebound ขึ้นกลับไปอยู่ที่ 39,000 ได้นะครับ เพราะว่าเส้น stochastic ของ 30 นาทีนะครับ เดี๋ยวต้องตัดขึ้นแล้วนะครับ ส่วน 15 นาทีตัดขึ้นแล้วนะครับผม 15 นาทีตัดขึ้นนะเพื่อนสังเกตตรงนี้นะครับผม 5 นาทีก็ยกตัวสูงขึ้นแล้วนะครับผม ส่วน 1 ชั่วโมง ส่วน S4 นะครับ ก็มีโอกาสย่อตัวลงมาได้นะครับ แต่ว่า ไม่แน่นะครับ ถ้าเกิดว่า 1 ชั่วโมงขึ้นแดงเนี่ย เขาก็จะสามารถขึ้นเป็นแบบนี้ได้นะครับ เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้นะครับ ที่จริงต้องลงมาสุดนะครับ แต่เขา ลงมาแค่ ครึ่งหนึ่งแล้วก็ดึงขึ้นกลับไปนะครับผม ดูโซนนี้นะครับ ดึงขึ้นมานะครับ แล้วก็ S4 S1 นะครับ S1 ก็เส้น stochastic นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะตัดขึ้นนะครับ ตัดขึ้นนั่นหมายความว่า จากแนวรับตรงนี้นะครับ กราฟแท่งเทียน ตอนนี้เข้าตอนนี้ สามทุ่ม 55 นะครับผมนะครับ ถ้าเกิดว่ามี rebound ขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วนะมีแท่งอื่นเกิดขึ้นมานะครับ แท่ง 22.00 น.นะครับ จะเกิดขึ้น ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็นั่นหมายความว่าจะขึ้นไปเล่นกรอบข้างบนได้นะครับผมนี่คือดูจากเส้น stochastic นะครับ เส้นตัด ลงนะครับ ให้แทงลง เส้นตัดขึ้น ให้แทงขึ้นนะครับผมนี่คือเราเข้า time frame ไหนก็ต้องออกพยายามออก time frame นั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเข้า time frame ใหญ่นะครับ เช่น time frame สัปดาห์ต่อจากนี้ไปนะครับผม time frame สัปดาห์ต่อจากนี้ไปนะครับ เนี่ยคุณดูนะครับ time frame สัปดาห์นะครับ นั่นหมายความว่า bitcoin น่าจะขึ้นไปแตะ 1.7 ล้านหรือว่า2 ล้านได้ ถ้าเป็นของไทยเรานะครับ เนี่ยครับ นั่นหมายความว่าตั้ง 1 สัปดาห์นะครับ มันจะขึ้นไปนะครับ แต่ระหว่างทางกราฟ week กราฟ ไม่โทษนะครับ กราฟ day กราฟ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงอ่ะ มันต้องขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ภาพยาวภาพใหญ่ทั้ง 7 วัน นะครับ หรือ 2 สัปดาห์นะครับ ก็จะขึ้นไปตลอดนะครับผม นี่ครับ นี่คือต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ส่วนกราฟ 4 ชั่วโมงนะครับ ก็ ย่อลงมาได้นะครับ กราฟ 4 ชั่วโมงนะครับ กราฟ 4 ชั่วโมงก็ย่อมาได้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ได้ปล่อยลงมานะครับ ตูมเดียวเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ อาจจะปล่อยลงมาตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือไม่ปล่อยก็ดึงขึ้นไปอีกได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีดันราคาขึ้นไปนะครับผม มาดูของ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับ ถ้าเกิดเส้นนี้ตัดนะครับ ตัดตรงนี้นะครับเส้นนี้ตัดเห็นไหมครับ เพื่อนๆ พอตัดถึงปั๊บเนี่ย มันก็จะมีแรงซื้อเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัดขึ้น เพื่อนๆมาดูนะ ตัดขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับกำลังตัดขึ้นไปนะครับผม นะครับ ถ้าตัดขึ้นไปก็กราฟก็จะไปเล่นอยู่ 39,000 ดอลลาร์นะครับผม นี่คือกราฟของ BTC นะครับ ก็ เหมือนกับ ของไทยเรานะครับถ้าเกิดล้าน1ล้าน2นะครับถ้าเกิดตัวนี้วิ่งของไทยเราก็จะวิ่งนะครับเพราะว่ามันอ้างอิงกับUSD นะครับผมก็คือดอลลาร์นะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับผมนะครับขอให้ดูตัวนี้เป็นแนวทางนะครับส่วนของ ราคา bitcoin นะครับเพราะว่าเป็นตัวใหญ่นะครับตัวเล็กๆนะครับปลาซิวปลาสร้อยก็จะตามตัวใหญ่นะครับผมหรือวาฬนะครับหรือว่าเรียกว่าตัวพ่อตัวแม่ นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับหวังว่าราคาจะ rebound ขึ้นไป 39,000 ได้นะครับเพราะว่า2อาทิตย์ก่อนหน้านี้นะครับ 39,000 นะครับจะเป็นแนวต้านใหญ่นะครับแล้วก็ลงมาตลอดเลยนะครับผม 40,000 ก็จะเป็นแนวต้านใหญ่ก็จะลงมานะครับดังนั้นแล้วคนที่เขาเทรดเก็งกำไรนะครับก็ buy ตั้งแต่ 34,000 นะครับผมแล้วก็เขาไปแทงปิดออเดอร์ไว้ที่ 39,000 พอขึ้นไปถึงปั๊บราคาก็ดิ่งลงมาเลยเพราะว่ามันมีการเทขายหรือเรียกว่าการขายล่วงหน้าไว้นะครับเมื่อกราฟไปจนปั๊บก็จะมีแรง ผิด ทำกำไร แทงขึ้นแล้วก็แทงลงอัตโนมัติได้เลยนะครับเพราะว่าสามารถแทงได้ทั้ง4ขา4ฝั่งนะครับผม ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับผมยังไงก็คืนนี้นะครับก็หลับฝันดีนะครับผมก็สู้ๆนะครับผมสวัสดีครับ